สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในวันพุธวันนี้นะครับ อย่าลืมที่จะหาเวลาใช้กับพระวจนะของพระเจ้า นะในช่วงค่ำนะครับอย่าลืมที่จะร่วมกัน อธิษฐานในประชุมอธิษฐานออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้พระพรจากมานาประจำวัน การใช้ ตอนพระคัมภีร์จากมานาแล้วก็ใช้สี่คำถามเพื่อช่วยคิดไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้พระเจ้าสอนหรือพระเจ้ามีบทเรียนอะไรบ้างสำหรับเราเพื่อที่ได้มาแบ่งปันกันนะครับ วันนี้มานาประจำวันได้เลือกตอนที่มาจากผู้เผยพระวจนะนะครับที่ชื่อว่าเอเสเคียล และเป็นเล่มหนึ่งที่อาจจะตีความและเข้าใจยากนะครับมีทั้ง พระสิริของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าที่ เดินทางหรือทอดทิ้งพระวิหารไปนะครับจากที่ที่พระวิหารควรจะอยู่แล้วก็กลับมาอีกครั้งเพื่อเริ่มต้น เหมือนกับอิสราเอลใหม่เป็นการพยากรณ์ถึงอนาคตนะครับหลังจากที่พวกเขากลับจากการเป็นเชลยแล้ว เอเสเคียลวันนี้นะครับบทที่ สี่สิบห้า ข้อ เก้าสิบ แล้วก็ข้อ สิบเจ็ด ถึงข้อ ยี่สิบ นะครับ เราอ่านไปด้วยกันแล้วก็ใช้คำถามสี่คำถามของเรานะครับ พระเจ้าตรัสดังนี้ว่าโอ้บรรดาเจ้านายแห่งอิสราเอลเอ๋ย จงพอเสียทีเถิด จงทิ้งการทารุณและการบีบคั้นเสีย และกระทำความยุติธรรมและความชอบธรรม พระเจ้าตรัสว่าจงเลิกการขับไล่ประชากรของเราให้ออกจากที่ดิน อันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเสีย เจ้าจงมีตาชั่งเอฟาและบัตที่เที่ยงตรง ให้เป็นหน้าที่ของเจ้านายที่จะจัดเครื่องเผาบูชาธัญบูชาเครื่องดื่มบูชาณงานเทศกาลทั้งหลาย ในวันขึ้นค่ำณสบาโตในงานเทศกาลที่กำหนดไว้ของพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งสิ้น ให้เขาจัดเครื่องบูชาไถ่บาป ธัญบูชาเครื่องเผาบูชาและสันติบูชาเพื่อกระทำการลบบาปแก่พงศ์พันธุ์อิสราเอล พระเจ้าตรัสดังนี้ว่า ในวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่ง เจ้าจงเอาวัวหนุ่มที่ปราศจากตำหนิตัวหนึ่ง และเจ้าจงชำระสถานนมัสการเสีย ให้ปุโรหิตเอาเลือดของเครื่องบูชา ไถ่บาปมาบ้างและจงประพรมที่เสาประตูพระวิหาร ที่คั่นสี่มุมของแท่นบูชาและบนเสาประตูของลานชั้นใน ในวันที่เจ็ดของเดือนนั้นเจ้าจงกระทำอย่างเช่นเดียวกัน เพื่อผู้หนึ่งผู้ใดที่กระทำบาปด้วยความพลั้งเผลอหรือความรู้เท่าไม่ถึงการ เพื่อว่าเจ้าจะได้กระทำการลบมลทินพระวิหาร ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าทรงนำว่า โอ้จริงๆแล้วเราเป็นคนบาปแล้วเราต้อง ลบล้างมลทินบาปนะครับด้วยวิธีการที่พระเจ้าประทาน ในเอเสเคียลพระเจ้ายังใช้นะครับหรือว่าพระเจ้ายังให้เขาคิดถึงวิธีการแบบเดิมคือมีการชำระพระวิหาร มีการชำระตัวเองทั้งบาปที่ ของประชาชนนะครับ ด้วย โลหิตของวัวผู้ใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ลบล้างบาปที่ทำด้วยความพลั้งเผลอหรือความรู้เท่าไม่ถึงการด้วย ซึ่งในปัจจุบันนะครับไม่มีพระวิหารอีกต่อไปเพราะพระเยซูนะครับเป็นพระวิหารที่สมบูรณ์เพื่อเรา การไถ่บาปการชำระบาปที่อยู่ในพระเยซูสมบูรณ์แล้วนะครับ เราใช้สี่คำถามเพื่อช่วยกันคิดว่าวันนี้ พระเจ้าสอนอะไรเราบ้างจากข้อแรกนะครับ มีข้อประทับใจอะไรบ้างมีตอนไหนบ้างไหมที่แตะใจเรา มีตอนไหนไหมที่เราอ่านแล้วเอออันนี้ขอบคุณพระเจ้ามากเลย คิดถึงความรักของพระเจ้าคิดถึงพระคุณของพระเจ้า หรือมีข้อไหนไหมครับที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมข้อสงสัยนี่มันหมายถึงอะไร แน่นอนนะครับถ้าอ่าน มีคำว่าเอฟามีคำว่าบัต อันนี้เป็นหน่วยช่างเฉยๆนะครับ คล้ายๆขีดนะครับ เวลาเราพูดขีดขีดคนต่างประเทศก็ไม่เข้าใจนะครับแต่คนไทยเข้าใจนะครับ หรือ ใช้หน่วยวัดเป็นข้อใช้หน่วยวัดเป็นนิ้วนะครับนิ้วของคนไทยกับนิ้วสากลก็ไม่เหมือนกัน นี้เป็นหน่วยวัดนะครับ หรือวิธีการที่เขาชำระบาปนี้เราอาจจะลองไปค้นดูนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพันธสัญญาเดิมในบัญญัติของโมเสส สำหรับผมนะครับวันนี้ข้อประทับใจที่ขอบคุณพระเจ้านะครับคือ ผมเห็นว่าพระเจ้าวัดความยุติธรรมและความชอบธรรมเนี่ยของเรา ที่มาจากพระเยซูนะครับ ไม่ได้มาจากตัวเองว่าไหนดูค่าสิว่าความชอบธรรมภายในความยุติธรรมเป็นยังไง แต่ดูว่าเราปฏิบัติกับผู้อื่นเป็นอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่มีฐานะด้อยกว่า นะครับบรรดาเจ้านาย นะครับ บรรดาเจ้านายให้จัดการนมัสการให้จัดการเผาบูชา วันนี้เราปฏิบัติกับคนอื่นยังไงครับ อิสราเอลนี่สอบตกนะครับ ทุกวันนี้เขายังคิดว่าเขาจะรักษาความชอบธรรมโดยการไม่ทำงานวันสะบาโต จะใช้คนต่างชาติทำงานแทนนะครับ อันนี้แสดงว่าเขาไม่ยุติธรรมหรือไม่คิดจะชอบธรรม ก็แค่พยายามเลี่ยงบาลีไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่สองที่ประทับใจนะครับคือมีเขียนในไฮไลท์ตรงนี้เห็นนะครับ ในวันที่หนึ่งของเดือนที่หนึ่ง จริงๆแล้วนี่ไม่ใช่เดือนแรกนะครับของปีสำหรับคนอิสราเอล แต่พระเจ้าให้เขาตั้งเดือนที่เป็นเดือนที่หนึ่งใหม่ ผมก็เลยเขียนนะครับว่าปีใหม่มีได้ทุกวันนะครับ ถ้าปีใหม่ในแง่นี้คือ ปีใหม่ในการเริ่มต้นตั้งต้นกับพระเจ้าว่า จะทิ้งความบาปไปละ จะเริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่ จะเดินกับพระเจ้าอย่างมั่นคง เหมือนอย่างที่พระเจ้าสถาปนานะครับ ให้ตั้ง ปีใหม่เดือนใหม่นะครับ เมื่อช่วยอิสราเอลออกจากอียิปต์นะครับ อพยพบทที่สิบสองข้อสองบอกว่าให้เดือนเนี้ยที่เขาเดินออกทางเดินทางออกจากอียิปต์นะครับ ที่ตั้งปัสกาตั้ง การที่มีเลือดของแกะมาชำระ บาปและไถ่แทนบุตรหัวปีนะครับ ให้เดือนนี้เป็นเดือนเริ่มต้นสำหรับเจ้าทั้งหลาย ให้เป็นเดือนแรกในปีใหม่สำหรับพวกเจ้า ดังนั้นวันนี้นะครับ ว่าแม้ว่าวันนี้เป็น วันที่ห้ามกราแล้ว แต่มันเป็นปีใหม่สำหรับเราได้ทุกวันนะครับ ก็เป็นปีใหม่ที่เราตั้งต้นกับพระเจ้า เริ่มต้นรีเซ็ตใหม่ทุกวัน เริ่มต้นวันนี้ให้กับพระเจ้า เริ่มต้นวันนี้ให้กับพระเจ้า พี่น้องประทับใจข้อไหนหรืออยากเข้าใจอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลองมาแบ่งปันกันดู ลองส่งข้อความมากันได้นะครับ คำถามข้อที่สองคือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง พระคัมภีร์เปิดเผยนะครับ เกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้าเอง แล้วเราเห็นนะครับว่า พระเจ้าตรัสนะครับกับเจ้านาย เจ้าตรัสกับอิสราเอล มันกำลังบอกนะครับว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะตรัสกับเรา พระเจ้าไม่ได้เงียบนะครับ พระคำของพระเจ้า พระคัมภีร์ที่เรามี พระคัมภีร์ที่เราอ่าน เป็นลมหายใจ เป็นคำตรัส เป็นพระดำรัสของพระเจ้า เพื่อเตือนและ สั่งสอนเรานะครับ วันนี้เรานิ่งเงียบ ฟังเสียงของพระเจ้าหรือยังนะครับ ลักษณะของพระเจ้าอย่างที่สองที่เห็นนะครับ คือ พระเจ้าเป็นคนกำหนดนะครับ กรรมสิทธิ์และเขตแดนของมนุษย์ คนไทยมาจากไหน มีงานวิจัยออกมานะครับ แต่ไม่รู้ว่ายังไง เรารู้ว่าเราเกิดในยุคนี้สมัยนี้นะครับ เพราะพระเจ้าทรงกำหนดไว้ ประชากรของเรา ออกจากที่ดินอันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาเสีย นี่กำลังพูดถึงนะครับว่า จริงๆแล้วทุกเผ่ามีเขตแดนของตัวเอง แต่เมื่อมีเจ้านายที่ เหมือนกินรวบนะครับ ฮุบทุกอย่างเลย คนก็เลยไม่ได้มีกรรมสิทธิ์ในส่วนของตัวเองอีกต่อไป แต่กำลังคิดนะครับว่า พระเจ้าให้ คนอิสราเอลอยู่ในประเทศอิสราเอล พระเจ้าให้คนไทยอยู่ในประเทศไทย เห็นไหมครับ พระเจ้ามีเขตแดนและเวลาเพื่อเราทุกคนนะครับ ลักษณะอย่างสุดท้ายที่เห็นนะครับ คือพระเจ้าบริสุทธิ์ และบริสุทธิ์มากนะครับ การเข้าหาพระองค์ต้องผ่านทางเครื่องบูชา ผ่านทางการชำระนะครับ ไม่งั้นเราตายนะครับ เราเป็นมลทิน เรามีความบาป ดังนั้นนะครับเราจึงต้องเข้าหาวิธีการหรือด้วยวิธีการที่พระเจ้าให้ไว้ มีเยอะแยะเลยเห็นไหมครับ จริงๆมานาตัดตอนมาด้วยนะครับจริงๆข้อ ระหว่างข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบเจ็ดเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยที่พูดถึง แต่กำลังคิดนะครับว่าวันนี้เราเข้าหาพระเจ้าเนี่ยผ่านทางอะไร เราเข้าหาโดยการเอาเลือดแกะเลือดวัวเลือดสิ่งใดมาถวายนะครับ แล้วมีปุโรหิตที่ต้องมาชำระเราทุกวันทุกวันทุกวันไหม หรือเราเข้าหาพระเจ้าผ่านทางพระเยซู พระเยซูที่เป็นพระเมสสโปดกเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์ อย่าพึ่งพาเครื่องบูชาจากมือตัวเองต่อไปนะครับ หันมาพึ่งพาพระเจ้าของเราดีกว่า พระเยซูบอกว่าพระองค์เป็นทางนั้นที่จะให้เราคืนดีไปหาพระบิดาได้นะครับ คำถามข้อที่สามคือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง พระคัมภีร์สอนหรือเปิดเผยให้เห็นเกี่ยวกับตัวเราหรือเกี่ยวกับชุมชนสังคมเรายังไงนะครับ อย่างแรกเลยคือเนื่องจากความบาปนะ ทำให้อำนาจและฐานะที่เรามี ทำให้มนุษย์ทารุณและข่มเหงกัน มีคนบอกไว้ใช่ไหมครับ Absolute power corrupts absolutely อำนาจที่สมบูรณ์แบบก็จะวิบัติหรือว่าก็จะเสื่อมทรามโดยสมบูรณ์แบบแน่นอน เว้นแต่เราเป็นพระเจ้าหรือพระเจ้าทรงนำหรือพระเจ้าทรงเป็นนะครับ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่มีอำนาจ มีฤทธานุภาพและจะไม่ทำสิ่งที่ทารุณและการข่มเหง เช่นนะครับพม่าเห็นไหมครับ เห็นคนหรือแม้แต่อาสาสมัครของมูลนิธิโดนเผา ไม่รู้ว่าเผาศพหรือเผาทั้งเป็นด้วย หรือแม้แต่ไทยนะครับ เราเห็นอำนาจ ที่กดขี่ข่มเหงประชาชน หรือว่าพยายามปิดกั้นประชาชนนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ จนพระเยซูกลับมา เราต้องทำใจยอมรับ เราต้องเรียนรู้อยู่กับมันนะครับ และใช้กติกาของบ้านเมืองในการเรียกร้องความยุติธรรม อย่างที่สองนะครับที่เราเห็นนะครับ ผู้นำที่ดีของพระเจ้า ผู้นำของพระเจ้านะครับ วัดโดยการนำคนมานมัสการและใกล้ชิดพระเจ้า ผู้นำที่ไม่ดีคือข่มเหงคนอื่น ทารุณคนอื่น คดโกงคนอื่น แต่เป็นหน้าที่ของเจ้านายนะครับ เป็นหน้าที่ของปุโรหิตนะครับ ที่จะ นำประชากรของพระเจ้านมัสการและใกล้ชิดพระเจ้า ดังนั้นเป็นหน้าที่ที่ดีนะครับ เวลาเรามีโอกาสแบ่งปันพระคำ ในการสอนพระคัมภีร์ในการเทศนา เป็นโอกาสที่ดีนะครับ เมื่อเรามีโอกาสนำนมัสการ ในการนำพี่น้องในการสรรเสริญพระเจ้า เรากำลังทำหน้าที่เป็นผู้นำของพระเจ้าที่ดี เห็นอีกนะครับเช่นเดียวกันลักษณะของมนุษย์ว่ามนุษย์ทุกคนมีมลทินบาป และเราต้องได้รับการชำระ พระคัมภีร์บอกชัดนะครับว่าเรา มีทั้งบาปที่ทำโดยพลั้งเผลอ ก็ต้องเหมือนชำระไว้ล่วงหน้าเลย หรือมีบาปที่ตกทอดจนทั้งประเทศหรือว่าตัวเรา แล้วเราต้องชำระก่อนที่จะเริ่มต้นทุกอย่างเลยก่อนที่จะเริ่มต้นนมัสการได้ด้วยซ้ำไป เรามีมลทินบาปก็ต้องได้รับการชำระ แต่เราจะชำระยังไงครับถ้ามือสกปรกเราล้างมือ ตัวสกปรกเราอาบน้ำ ใจสกปรกเราทำยังไงครับ มีทางเดียวคือต้องพึ่งพาพระเยซูนะครับ เพราะหนทางและความตั้งใจของมนุษย์เองลบล้างบาปไม่ได้ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่บอกวิธี เอเสเคียลนะครับเป็นเล่มที่พยากรณ์ถึงอิสราเอลใหม่ ประชากรใหม่ใจใหม่ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นของใหม่ และเป็น ชนชาติบริสุทธิ์ที่เอเสเคียลพยากรณ์ไว้ และเอสราเนหมีนะครับที่เป็นผู้นำนำคนอิสราเอลกลับมาเขาก็พยายามทำให้เกิดขึ้นนะครับแต่ไม่สำเร็จ เขาพยายามให้ คนที่แต่งงานคนต่างชาติหย่าเลยทิ้งลูกทิ้งเมียพยายามให้ประเทศของเขา ทำให้เมืองเยรูซาเล็มเป็นที่บริสุทธิ์แต่ลองไปอ่านได้นะครับเนหมีตัดพ้อในตอนจบนะครับบอกว่าพระเจ้าผมทำเต็มที่แล้วแต่ผมทำไม่สำเร็จ ผมทำเต็มที่แล้วผมทำไม่สำเร็จเพราะนี่เป็นกำลังของมนุษย์นี่เป็นวิธีการของมนุษย์ ต้องมีทางเดียวนะครับ คือความรอดผ่านพระเยซู ที่ เราจะได้รับ ใจใหม่ การชำระอย่างสมบูรณ์ เหมือนอย่างที่ยอห์น บันทึกคำตรัสของพระเยซูไว้นะครับ โมเสสได้ยกงูขึ้นในถิ่นทุรกันดารฉันใดบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นฉันนั้นเพื่อทุกคนที่วางใจในพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าใช้การอัศจรรย์นะครับช่วย คนในสมัยโมเสสรอดพ้นจากงูกัด พระเจ้าก็ยกพระเยซูไว้เพื่อเป็นค่าไถ่บาปเพื่อให้ทุกคนที่วางใจในพระองค์มีชีวิตนิรันดร์เหมือนกันครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับ จากพระคัมภีร์วันนี้ลองนั่งคิดเงียบๆนะครับ สักห้านาทีสิบนาที มีอะไรบ้างไหมที่เราต้องนำมาใช้กับชีวิตของเรา มีอะไรบ้างที่เราต้องทำ อำนาจกำลังทำให้เราข่มเหงคนอื่นอยู่ไหม หรือเราเป็นผู้นำคนอื่นในการนมัสการในการเข้าใกล้ชิดพระเจ้าไหม หรือเรากำลังภูมิใจว่าเนี่ยฉันบริสุทธิ์ที่สุดในโบสถ์เลยฉันเป็นคนที่เข้าสมควรได้ เข้ามาอยู่ในโบสถ์เป็นผู้นำในโบสถ์เพราะว่าฉันบริสุทธิ์กว่าคนอื่น หรือเราเข้ามาโดยการชำระของพระเยซู หรือมีใครบ้างไหมที่เราควรจะหนุนใจด้วยข้อความเหล่านี้ มีใครบ้างไหมที่เราต้องตักเตือนมีใครบ้างไหมที่เราต้องหนุนใจให้กำลังใจ อย่าลืมคิดถึงคนเหล่านี้นะครับเมื่อเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ท้ายนี้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระคำของพระเจ้าที่จะสำเร็จเป็นจริงทุกตอน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเอเสเคียลที่ได้เห็น แผ่นดินใหม่ อิสราเอลใหม่ เยรูซาเล็มใหม่ รวมทั้งประชากรใหม่ของพระเจ้า พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาเป็นจอมเจ้านายของเรา ที่เป็นจอมเจ้านายที่สัตย์ซื่อ ไม่ใช่เจ้านายที่คดโกง ไม่ใช่เจ้านายที่ทารุณและข่มเหง แต่เป็นเจ้านายที่เสียสละพระองค์เองเพื่อให้เราได้เข้าใกล้ชิดพระเจ้า พระเจ้าทรงนำในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของปี ในทุกๆวันเป็นเหมือนวันปีใหม่ที่เราจะตั้งต้นใหม่กับพระเจ้า เจ้าทรงนำเราในการชำระใจของเราให้เราได้ติดตามพระองค์และพระเยซูครอบครองชีวิตของเราในทุกด้าน เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับ อย่าลืมที่จะแบ่งปันออกไปนะครับ แล้วก็แบ่งปันพระพรให้คนอื่นได้รับเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ